ร่วมแตกมุมข่าวโดย ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต ริมภูการ์เด้นรีสอร์ท รีสอร์ทชีวภาพปลอดสารเคมี
ค่ะกลับเข้าสู่ชั่วโมงข่าวรอบสัปดาห์ Weekly Roundup นะคะและสำหรับช่วงนี้ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นที่ข่าวกีฬากันบ้างนะคะ ก็ได้มีการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็จบลงด้วยชัยชนะนะของคุณวรวีมกุดีนะคะ ที่ได้รับคะแนนอย่างทิ้งห่างออกไปเลย แต่ว่าล่าสุดค่ะก็ได้มีการแถลงออกมานะคะ
อือฮึ
ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง สามในห้านะคะ ก็ยังไม่รับรองผล
อืมปฏิเสธหรือไม่รับรอง
การเลือกตั้งในครั้งนี้ ยังไม่รับรองผลใช่ค่ะ
ยังไม่รับรองนะ
แต่ว่าก็บอกว่าให้ทางกกทเนี่ยเป็นคนชี้ในเรื่องของของเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืมอืมอืม ฟุตบอลในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ผม ตั้งแต่ตัวเล็กมาจนโตนะไม่เคยมียุคไหนที่เบ่งบานเท่ายุคนี้
ค่ะ อืม
สมัยก่อนเราก็ไปเชียร์ฟุตบอลแล้วก็ ถ้าฟุตบอลระดับชาติเนี่ยเราก็ไป ฟุตบอลระดับสโมสรสโมสรมันไม่มีสมัยก่อนนะฮะถึงมีก็ มีแต่อัศจรรย์ไม่มีคนดูนะ
ค่ะ
แต่คราวนี้ฟุตบอลมันเกิดขึ้นจริงๆ
อืม
การที่ฟุตบอลประสบความสำเร็จอย่างมากเนี่ยนะมันจะมีผลผลดีหลายอย่าง
ค่ะ
อย่างหนึ่งก็คือว่า มันจะมีการพัฒนา ความสามารถในการเล่นฟุตบอลในระดับมืออาชีพ
อืม
นะ คนคนในเอเชียเนี่ยคนที่ไป ก้าวหน้าเรื่องฟุตบอลมากที่สุดก่อนใครเนี่ย ญี่ปุ่นเกาหลีเขาไปกันถึงไหนๆแล้วนะ
ค่ะ
เเรายังไม่ตั้นแต่เรามีโอกาสนะเพราะว่ารูปร่างลักษณะของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
ทางสรีระเราไม่แพ้หรอก
ค่ะ
ญี่ปุ่นก็ไม่ได้ตัวใหญ่โตมโหระทึกเลยนะ ที่ฟุตบอลมันเติบโตอย่างนี้เนี่ยหนึ่งที่ผมบอกว่า ความเป็นมืออาชีพเป็นนักกีฬาอาชีพ
อืม ค่ะ
จะถูกพัฒนาขึ้น นะ แล้วกีฬาเนี่ยฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬา ที่ ที่คนนิยมมากที่สุดในประเทศตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะนะ กีฬาเนี่ยมันจะทำให้สังคมมันน่าจะ น่าจะดีกว่านี้นะ
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือ การท่องเที่ยว
อืม
เดี๋ยวนี้คุณดูเขาแข่งกีฬาระหว่างจังหวัดเนี่ยมันแห่กันไปถึงแม้จะไปชกไปไปตีไปอะไรกันบ้างมันก็เป็นยุคแรกๆนะอดทนกันนิดนะ
ค่ะ ก็จะมีกองเชียร์ไปนะคะ ค่ะ
ไอ้ไอ้มารยาทกติกาหรือวัฒนธรรมมันจะถูกพัฒนาตามมานะฮะยังมีการไล่เตะกรรมการก็มีถึงแม้จะไปไล่ทุบกรรมการแอบยิงกรรมการก็ยังมีแต่ว่ามันมันมันต้องเป็นช่วงที่จะต้องอดทนกันนะครับ
ค่ะ ก็ยังมี ค่ะ
ทีนี้ วงการกีฬาเนี่ยมันก็มี จุดที่ผมสังเกตเห็นนะซึ่งซึ่งซึ่งน่าสนใจก็คือ อะไรก็ตามเนี่ยนะที่มีปัญหาขัดแย้งขึ้นในสโมสรหรือสมาคมนะ เป็นอุปสรรคในการพัฒนากีฬาชนิดนั้น
ค่ะ
นะฮะ ไอเนี่ยฟุตบอลนะ
ค่ะ
ซึ่งกำลังมาดีเลย แบดมินตันเคยมีปัญหา
ค่ะ
มีปัญหาแล้วเป็นไง
อืม
ก็ ก็ลำบากเลย
ค่ะ
บางที สโมสรตัวสโมสรทะเลาะกับนักกีฬาทะเลาะกับค่ายกีฬาเงี้ย
อืม
มันมันมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะฮะ คุณดูวอลเลย์บอล
ค่ะ
ผมไม่เคยเห็นข่าววอลเลย์บอลมันทะเลาะใคร คุณดูเราไปถึงขนาดนี้วอลเลย์บอลของไทยเนี่ยนะ มันเป็น world class แล้วและไม่ใช่
อืม
world class ระดับที่ต่ำสิบด้วยนะไม่ใช่นะ
ค่ะ
เรานี่กลายเป็นมือโปรกันถึงไหนถึงไหนแล้ว
อืม
ตอนนี้แบดมินตันมาแล้วแบดมินตันกำลังขยับขึ้นไปสูงมากๆนะฮะ
ค่ะ อืม
เวลา เวลา กลับมามองฟุตบอลเนี่ยฟุตบอลเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นเนี่ยนะ ผมถามตัวผมเองให้มันมันเป็นอะไรกันเพราะอะไร คือเนื่องจากฟุตบอลเนี่ยมันมันไปเกี่ยวข้องกับมวลชนเยอะ
ค่ะ
มวลชนเยอะเนี่ยนะ เอ่อคนที่ทำงานการเมืองก็อยากจะเข้าไปสัมผัสหรืออยากเข้าไป handle ไม่ผิดนะ ไม่การที่เขาเข้าไปเนี่ยไม่ผิดผมยกตัวอย่างเช่นอย่างบุรีรัมย์เนี่ย
ค่ะ
นะฮะ เออชื่ออะไรคุณเนวินเนี่ยเขาไปทุ่มเทฟุตบอลเนี่ยนะฮะ ถ้าการเมืองท้องถิ่นเลือกตั้งขึ้นมาเนี่ยใครจะสู้คุณเนวินได้ถูกไหมนะแต่คุณเนวินเขาเขาทำจริงๆนะเขาก็ไปทุ่มเทให้กับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีมฟุตบอลของเขานะฮะ เอ่อทีนี้ ถ้าการเมืองเข้าไปยุ่งเกี่ยว ยุ่งเกี่ยวในฐานะการเมืองมากๆกับระดับสโมสรอย่างนี้ซึ่งมันจะต้องมีอยู่แล้วผมไม่ได้พูดถึงการเมืองในระดับชาติลงไปนะ
ค่ะ
คนข้างในเองเล่นการเมืองกันเองเนี่ยนะฮะ ลำบาก
มันก็จะมีผลกับการพัฒนากีฬา
ลำบากแล้วมันความขัดแย้งอย่างนี้นะ ใครแพ้ใครชนะก็ในในใจลึกๆก็ไม่ยอมรับกัน
ค่ะ
นะฮะมันมีหัวข้อหนึ่งนะในนี้นะที่ที่วันเนี้ยที่ผมฟังข่าวมาก็คือว่า คนที่คนที่ได้รับ มีสิทธิ์ที่ไปโหวตเสียงเนี่ยนะ
ค่ะ
กับคนที่ไปโหวตเสียงเนี่ยเขาบอกมันคนละคนกัน
อืม
มันคำคำถามของเราคือมันสงสัยมันเกิดขึ้นได้ไง
ค่ะ
นะฮะสโมสรนั้นสมมุติว่านายกจากสโมสรนั้นต้องเป็นคนโหวตแต่ปรากฏว่านายขอเป็นคนไปโหวตแทน
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่ามีการถูกสวมสิทธิ์ทำให้ไม่สามารถออกเสียงได้กลายเป็นอีกบุคคลหนึ่ง
จริงไม่จริงเราไม่รู้แต่เรื่องนี้ข่าวเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมุติเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง สโมสรนั้นต้องมีคำตอบสองกรรมการเลือกตั้งในวันนั้นต้องมีคำตอบ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวคณะกรรมการอุทธรณ์แบบเร่งด่วนด้วย
ใช่ไหมฮะ ครับอันนี้อันนี้อันนี้นะขณะนี้เนี่ย การที่ เขาไปฟ้องใครนะแล้วเขาตัดสินออกมาแบบสามต่อห้า สามในห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ สามในห้า
แล้วก็ต้องโยนเรื่องไปให้กกทตัดสินใจคาราคาซังแล้ว นะฮะน่าน่าน่าเสียดายน่าเสียดายนะฮะแล้วก็ไม่อยากจะให้ผมอยากให้เขาเคลียร์กันให้จบคือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้มันให้มันยุติธรรมเถอะนะเพราะจริงๆถ้ามันมีผลประโยชน์แทรกนะมันก็ไม่แย่งกันมันมีผลประโยชน์อะไรในนี้
อืม ค่ะ
เราไม่รู้เราอยู่ข้างนอกเราไม่รู้
พอเรื่องนี้จบนะคะ จะได้มีการเดินหน้าต่อในเรื่องของกีฬาพัฒนากีฬาต่อไป
คือขณะนี้เนี่ยมันเดี๋ยวมันก็กลายเป็นว่าโอ้มีก๊กนั้นก๊กนี้ไปจัดแข่งกันแล้วเดี๋ยวก็ยุ่งกันไปใหญ่
ค่ะ
ถ้ามันไม่เคลียร์เรื่องสักทีนะแต่จริงๆมันก็กลับมาถึงเรื่องจริงๆคุณวรวีนี่แกทำงานให้ฟุตบอลมันยาวนานมาก
อืม ค่ะ
นะฮะคือเขาบอกว่าคนที่ทำงานให้กับอะไรมายาวๆนานมากนี่เขาก็เสียสละแล้วก็ทุ่มเทมามากแต่ถึงวันหนึ่งเขาก็คิดว่า <laughs> เขาเสพติดอำนาจหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะเวลาคนที่ทำอะไรมากๆนี่ก็เหมือนกับคุณขึ้นไปเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยนะนักการเมืองเนี่ยว่าลงจากเก้าอี้ไม่ได้เพราะมันเป็นยาเสพติดไปซะแล้ว
ค่ะ
ว่าจริงๆเอ่อผมเคยเห็นคนนะคนที่ก่อตั้งทำอะไรขึ้นมานี่นะ ถึงจุดจุดหนึ่งนะ เขาอาจจะไม่เหมาะสำหรับการที่จะพัฒนาให้มันใหญ่โตก็ได้มันต้องมีคนอีกคนหนึ่งซึ่งมันบุคลิกมันไม่เหมือนกันนะฮะถึงเวลาเนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าเราวางได้เราปล่อยได้เราวางได้นะฮะให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่เป็นพี่พี่หลงพี่เลี้ยงก็มันก็น่าจะดูดีนะ
อืม
และเอ่อถ้าจะดีกว่านั้นก็ร่วมไม้ร่วมมือกันได้ไหม
ค่ะ
มันมีอะไรลึกลับซับซ้อนมากมายถึงร่วมมือกันไม่ได้เราไม่รู้
อืม
ต้องตามดูนะเรื่องนี้นะมันยังไม่จบหรอก <laughs> ครับ
ค่ะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับเรื่องกีฬาของประเทศไทยในกีฬาฟุตบอลนั่นเองนะคะ มาที่เรื่องต่อไปค่ะ เป็นกระแสของรอบสัปดาห์ที่แล้วเหมือนกันนะคะ เป็นเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวค่ะ เพราะว่าหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล อดีตรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้ยื่นจดหมายเปิดผนึกนะคะ ถึงคุณยิ่งรักษณ์ชินวัตรนะคะ ให้ทบทวนโครงการรับจำนำข้าวนะคะ แล้วก็ให้หันมาใช้แนวทางเดียวกันกับการให้ความช่วยเหลือชาวสวนยางนะคะ แล้วก็บอกว่าจำนำข้าว สอง ปีเนี่ยขาดทุนถึง สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ ชาวนาเนี่ยจะได้รับไม่ถึงครึ่งนะคะ แล้วก็มีการรั่วไหลจากการทุจริตถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท
อืมเรื่องข้าวเนี่ยนะเรื่องจำนำข้าวเนี่ย
ค่ะ
สำหรับผมแล้วเนี่ยก็ มันเป็นแผลเป็นนะ
ใช่ค่ะ
แผลเป็นที่ไม่มีทาง ลบเลือนไปจากประเทศไทยได้ นะฮะ ก็เห็นด้วยกับรัฐบาลนะที่เขา ไปช่วยเกษตรกรโดยเฉพาะช่วยชาวนา
ค่ะ
ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ใหญ่ที่สุดฐานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้แต่วิธีการไปจำนำเนี่ย โอ้โหมัน ผมก็ว่ามันมีปัญหาตั้งแต่แรกแล้วเริ่มแรกเลยแค่คำว่าจำนำก็ผิดแล้ว
ค่ะ
นะฮะถ้าวันนี้คุณเปิดรับจำนำทอง สองหมื่นห้าพัน นะ ทองทั่วโลกมันจะไหลเข้ามาที่นี่หมดเลยเพราะราคาทองมันไม่ถึง สองหมื่น หรือมัน สองหมื่น
ค่ะ
ข้าวก็เหมือนกัน
อืม
นะฮะคุณจำนำ ในราคาที่แพงกว่าราคาตลาด
ค่ะ
ในภาษาการตลาดก็คือคุณเข้าไปแทรกแซงและบิดเบือนกลไกการตลาด ผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยติดใจเรื่องจะไปเสียแค่สี่แสนล้านห้าแสนล้านหรอกพอเสียแล้ว
ค่ะ
ต่อไปมันก็อาจจะ ฟื้นมาได้วันนี้ขาดทุนวันหน้ากำไรได้
อืม
แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับข้าวอย่างนี้คืออุตสาหกรรมทั้งระบบมันจะล้มระเนระนาด
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องการผลิต
อืม
นะฮะถ้าจำนำอย่างนี้ผมก็ผลิตข้าวอะไรก็ได้ผมไม่ต้องไปแข่งขันเรื่องคุณภาพข้าวเพราะว่าผมต้องเอาเงินหมื่นห้าฮะ
ค่ะ
สอง ข้าวฟินเนี่ย ข้าวต่างด้าวข้าวจากไหนก็ไม่รู้มันก็ไหลเข้ามาจำนำได้เพราะเงินเรา
ค่ะ
ข้าวเขาแต่เงินเรา
ค่ะ
นะ สาม สิ่งที่เกิดขึ้นและเห็นชัดๆคือเราเคยเป็นแชมเปี้ยนโลกนะส่งข้าวออก
อืม
อินเดียเวียดนามนี่โอ้ยเด็กๆวันนี้เราเสียแชมป์ไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะ ผู้ค้าข้าวเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่เกษตรกรนะมันมีมันมีในโครงโครงสร้างของตลาดข้าว ส่งออกตลาดข้าวโลกมันมีผู้ที่มีความชำนิชำนาญอยู่ตรงนี้
อืม
คนพวกนี้เนี่ย ต่อไปเผลอๆเขาไม่ขายข้าวไทยก็ได้เขาไปเอาข้าวเวียดนามข้าวใครไปขายก็ได้ไปขายที่โน่นนะไม่ได้มาสวมไม่ได้มาสวมชฎาเป็นข้าวไทยนะ โครงสร้างของทั้งหมดเนี่ยมันจะเสียหายและในที่สุดมันจะกลับ ไปเป็นผลร้ายกับชาวนา
อืม
วันนี้ชาวนาอาจจะรับเงินได้แต่ว่า เขาไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะ
ค่ะ
ผมคิดว่า ถ้ารัฐบาลอาจหาญนะ ต้องจับเข่าคุยกับชาวนา
ค่ะ
หาวิธีช่วยอย่างอื่น พัฒนาเทคโนโลยีการเทคโนโลยีการผลิต พัฒนาประสิทธิภาพในการผลิตเพิ่มผลผลิตในพื้นที่เท่าเดิมรายได้อาจจะมากกว่าไปเก็บไปให้เขา ตันละหมื่นห้าก็ได้
ค่ะ
นะฮะหมื่นห้าแล้วจริงๆเขาก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้วมันยังมีช่องว่างเบี้ยบ้าดันที่เขาคอรหากันว่ามันมีการคอร์รัปชันกันทุกเม็ดทุกขั้นตอน ผมไม่รู้จริงหรือไม่จริงแต่เสียงคอรหามันหนาหูมาก
ใช่ค่ะ ถ้าพูดถึงจำนำข้าวบางทีก็จะมีเสียงวิจารณ์กันขึ้นมาในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน
โอ้ยโอ้ยทุก ทุกเม็ดตอนนี้ยังฟ้องร้องกันอยู่ที่ไหนต่อที่ไหนนะก็ก็ก็อันเนี้ยเป็นเป็นเป็น
ค่ะ
เป็นความปรารถนาดีแต่ผลออกมาร้าย
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
ผลออกมาเป็นผลร้าย
แล้วก็เมื่อรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ได้มีการเจรจาระหว่างไทยกับจีนนะคะ ถึงรายละเอียดการซื้อข้าวไทยค่ะ ปีละ หนึ่ง ล้านตันนะคะ แบบ จี ทู จี หรือว่ารัฐบาลต่อรัฐบาลนั่นเองนะคะ แล้วก็คุณนิวัฒน์ธำรงเขาก็จะบินไปคุยกับจีนในเรื่องนี้
อ่าอ่าอ่า
ก็มีข่าวมาอย่างนี้นะคะ
อ่า เขาบอกว่าพูดกันในรายละเอียดการซื้อขายผมว่ายังไม่ถึงขั้นนั้น
อืม
นะอาจจะเจรจาก็บอกเออช่วยซื้อเพราะมันยังไม่ออกมานะว่าตกลงคุณมีใบสั่งเปล่า
ค่ะ
ใบสั่งซื้อข้าวเปล่าซื้อยังไงใครซื้อใครขายยังไงยังไม่ชัดนะ
อืมอืม ค่ะ แล้วก็มีการตั้งกระทู้คำถามสดนะคะ ของนายแพทย์วรงค์นะคะ วันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่เองค่ะ ว่าการซื้อเนี่ยเป็นแบบ เอ็ม โอ ยู หรือเปล่า หรือว่าเป็นการปรึกษาหารือกันเฉยๆ
เนี่ยเนี่ยเขาถามมา
ใช่ค่ะ
ที่คุณนิวัฒน์ธำรงเขาไปจีนเนี่ยผมว่าเขาจะไปเก็บรายละเอียดเรื่องนี้
ค่ะ
ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะเพราะว่าเพราะว่าพูดออกมาแล้วว่าจะขายกันปีละล้านตัน
ใช่ค่ะ อืม
รายละเอียดของการขายอยู่ที่ตรงไหน
ค่ะ
มีสัญญาหรือยังมันเป็น
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู เป็นอะไรอย่างที่คุณคุณอะไรคุณ
นายแพทย์
หมอ
นายแพทย์วรงค์ค่ะ
หมอเนี่ย หมอวรงค์เขาถามเนี่ยถูกต้องแต่คุณนิวัฒน์ธำรงเขาไปเนี่ยเขาจะไปเอาคำตอบอันนี้มาให้
ค่ะ ใช่ แต่ก็มีคำตอบออกมาจากคำถามของนายแพทย์วรงค์นะคะ
ถ้าพูด
ว่าการที่ผู้นำจีนช่วยเหลือเป้าหมายการส่งออกของรัฐบาลไทยนะคะ นับว่ามีผลผูกพันมากกว่าทำ เอ็ม โอ ยู
อันนั้นก็เป็นวาทศิลป์นะเอ
ก็คือว่าเป็นเรื่องของการผลผูกพัน
อเป็นวาทศิลป์เป็นวาทศิลป์แต่จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องข้าวเนี่ย
ค่ะ
ถามจริงอ่ะข้อมูลเนี่ยอึมครึม ถึงวันนี้ถามว่าข้าวในสต็อกเท่าไหร่ซื้อไปแล้วเท่าไหร่ขายไปแล้วเท่าไหร่ขาดทุนหรือกำไรเท่าไหร่
ค่ะ
ไม่ชัดเจน
อืม
นะฮะและอย่างกรณีอย่างเงี้ยผมก็หวังว่าคุณนิวัฒน์ธำรงเขาไปเนี่ยนะเขากลับมานะ เขาจะมีข่าวดีมา
ค่ะ
คุณนิวัฒน์ธำรงนี่เป็นคนเป็นคนมีฝีมือนะ
ค่ะ
นะเป็นเป็นเป็นตัวจริงนะที่สามารถทำงานได้
อืม ค่ะ
ทีนี้อยู่ที่ว่า จีนเนี่ย เขาจะซื้อเราจริงไหม นะเขาจะซื้อหรือเขาจะแลกก็ขอให้มันเกิดขึ้นเถอะ
ค่ะ
เอาข้าวออกมาจากสต็อกไทย
ค่ะ
นะฮะถ้ามันประสบความสำเร็จเราก็ต้องยินดีกับเขา
ใช่
รัฐบาลต้องรีบหาคำตอบที่ชัดเจนอย่าพูดว่าขายโน่นขายนี่ได้แต่ว่ามันไม่มีหลักฐาน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะที่เป็นที่คอรหานินทาไปเรื่อยๆนะฮะก็ก็เชียร์เขาทั้งนั้นน่ะคุณผมก็เห็นด้วยกับทั้งหมอวรงค์เขาก็ถามอ่ะผมเป็นหมอวรงค์ผมก็ถาม
<laughs> ค่ะ
ผมเป็นคุณผมก็ไป อ่าผมก็ไปไปคุยอ่ะว่าเออตกลงนะ
อืม ค่ะ
ท่านจะซื้อเราอย่างไงจะให้ใครเป็นคนซื้ออ่าทั้งฝ่ายไทยจะเป็นคนขายยังไงนะฮะสิ่งหนึ่งก็คือในอนาคตก็คือ
เออ ค่ะ
รัฐบาลอย่าไทยอย่าไปซื้อไปขายเองนะในอนาคตนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ และจริงๆความชำนิชำนาญเนี่ยสู้เขาไม่ได้
อืม ค่ะ
เหนื่อยลำบากกำหนดเป็นนโยบายหรืออะไรจะดีกว่าจะไปลงไปทุนไปเป็นพ่อค้าเองนี่มันมันจะแปลกๆอยู่นะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวระหว่างไทยกับจีนนะว่าจะมีการซื้อขายกันยังไงนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มาถึงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้างค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็เปิดเผยถึงแนวโน้มการตลาดนะคะ ในปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่าตลาดคอนโดมิเนียมเนี่ยจะชะลอการเปิดโครงการใหม่ลงนะเขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยค่ะเขาบอกว่าปี ห้าสิบหก เนี่ยมีการพัฒนาสินค้าออกสู่ตลาดจำนวนมากทำให้บางทำเลเนี่ย supply ล้นอัตราการขายชะลอตัวมีการแข่งขันสูง
อสังหาริมทรัพย์นะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น high rise low rise หรืออะไรเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีวงจรของมัน คือเดี๋ยวมันจะต้องทำทำทำล้น ล้นแล้วก็ชะลอลงชะลอลงก็จะมีการซื้อเพราะ demand ความต้องการของสังคมมันจะมีอยู่ตลอด
ค่ะ
พอซื้อไปพอจะขาดปุ๊บจะอัดอะไรเข้าไปมันจะเป็นวงจรอย่างเงี้ย
อืม
มันอันนี้ไม่ใช่ปัญหา
ค่ะ
มันเป็นลักษณะของธุรกิจของมันอยู่แล้วนะ
เหมือนเป็นวัฏจักรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
โอเค เอ่อเมืองไทยเนี่ย ขณะนี้เนี่ยอสังหาริมทรัพย์ของเราเราเป็นมหานครนะคนเกินสิบล้านคนเป็นมหานครแล้วเหมือนกับประเทศอื่นๆถ้าคุณไปสิงคโปร์คุณไปฮ่องกงคุณไปจีนจีนมีหลายหลายเมืองปักกิ่งเซี่ยงไฮ้อะไรเยอะแยะนะเอ่อคุณไปญี่ปุ่น
ค่ะ
มูลค่าของอสังหาริมทรัพย์เขาสูงกว่าเราเยอะเขาขายเป็นตารางฟุต
อืม ค่ะ
เราขายเป็นตารางเมตรนะฮะ เอ่อเพราะฉะนั้น มันยังมีทางไปมันอยู่เรื่อยๆขณะนี้นะ mass transit ก็คือระบบ เอ่อเอ่อคมนาคมแบบ เอ่อ รถ รถไฟใต้ดินมันยังไม่เสร็จ
ค่ะ
แต่ว่าอสังหาริมทรัพย์มันไปวางพล็อตรอไว้แล้ว
อืม
นะต่อไปคุณอยู่ห่างจากนี่ สี่ห้าสิบกิโลเมตรไม่มีความหมายเลย
ค่ะ
มันพรวดเดียวเข้ามาถึงเมืองเหมือนกับมหานครทั่วๆไปเพราะฉะนั้นการกระจายของตัวเมืองแล้วก็การการกระจายพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จะเกิดขึ้น ไปได้อีกเยอะ ข่าวอย่างนี้ก็เป็นข่าวธรรมดาสำหรับผมเพราะว่าถ้ามันล้นมากใครจะไปสร้างสร้างปุ๊บยังไม่ขายเสียดอกทันทีเพราะฉะนั้นเขาก็มีจังหวะของเขานะฮะก็เป็นข่าวธรรมดาธรรมดาเป็นธรรมดาไม่น่ามีอะไรตื่นเต้นตกใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะก็เป็นเรื่องราวของอสังหาริมทรัพย์ในไทยนะคะตลาดตอนนี้นะคะค่ะสำหรับ Weekly Roundup นะคะก็ยังมีข้อมูลข่าวมากมายนะคะให้น่าติดตามแต่ว่าสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ